สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงพื้นฐานการเขียน Curtain Wall กันนะครับ โดยที่การที่เขียน Curtain Wall เนี่ยมันหรือผนังกระจกเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในหมวดของผนังนั่นแหละนะครับวิธีการก็คือเข้าไปที่ Architecture นะครับ Wall ใน Wall เนี่ยเราเข้าไปที่ Wall Architecture นะครับ ในนี้เนี่ยถ้าเราคลี่ออกมาดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีรายการ wall ต่างๆ ที่เราใช้ไปทั่วๆไป แต่อันนี้มันก็จะมีรายการ section ที่เขียนว่า Curtain Wall ซึ่งโดยปกติโดย default เราจะเจออยู่ 3 รายการนะครับ อันที่เราเรียกว่า Curtain Wall นะครับ อันที่ 2 คือ exterior glazing อันที่ 3 คือ storefront นะครับ โดยที่ Curtain Wall นั้นเนี่ยมันก็คือการทำแผงกระจก แผ่นเดียวใหญ่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยไปซอยพวก วงกรอบต่างๆ เอาเองนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ exterior glazing เนี่ยมันจะเหมือนผนังกระจกเปลือยคือกระจกมีเป็นแผ่นๆ ไม่มีวงกบไม่มีกรอบ ไม่มีเฟรมนะครับ ส่วน storefront เนี่ยมันก็จะเป็น พื้นฐานเหมือนมี ผนังกระจก มีกรอบกระจก มีวงกรอบของเฟรมที่นะครับที่เราเรียกว่า mullion นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ชนิด ความจริงพื้นฐานที่เหมือนกันเพียงแต่ตั้งค่าต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ใน Curtain Wall นี่ตัวอย่างที่ผมทำให้ดูอันนี้เป็น storefront นะครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ถ้าเราเลื่อนเมาส์มาไปที่ตัว Curtain Wall ทั้งตัวเนี่ย มันจะไฮไลท์เป็นเส้นประ อันนี้เราเรียกว่า Curtain Wall Object นะครับ แต่ภายใต้ Curtain Wall Object เนี่ย มันยังมีองค์ประกอบย่อยนะครับ ก็คือถ้ากรณีที่ส่วนที่เป็นกระจก อันนี้นะครับ ผมจะแท็บไปดูอันนี้นะ อันนี้เราเรียกว่า curtain panel ก็คือตัวซึ่งเฟรมโดย default เป็นกระจกนะครับ แต่เราสามารถจะเปลี่ยนเป็นบานทึบหรืออะไรก็เป็นเหมือน cladding อลูมิเนียม cladding อะไรทำนองนี้ก็ได้นะครับ อีกอันนึง เราก็เรียกว่า curtain grid นะครับที่ถามว่า curtain grid ก็คือที่ mullion มันเกาะอยู่เนี่ยความจริง mullion ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันจะเกาะได้ จะต้องมี grid เกิดขึ้นอยู่บน curtain wall นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองเลื่อนเมาส์ไปแถวๆตัวใดตัวหนึ่งนะแล้วผมแท็บไปเรื่อยๆ จะสังเกตเห็นว่ามีเส้นประเป็นไฮไลท์แบบนี้ถ้าผมคลิกดู อันเนี้ยคือตัว grid นะครับ grid ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ ตัว mullion เนี่ยมันจะเกาะอยู่กับ grid ถ้าไม่มี grid มันก็จะใส่ mullion ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน mullion เนี่ยจะมีตัวตั้งกับตัวนอนนะครับ ซึ่งใน Revit เนี่ยเรียกว่าเป็น vertical mullion สำหรับตัวตั้ง แล้วก็ horizontal mullion สำหรับตัวนอนนะครับ แต่สำหรับคนที่คุ้นเคยกับระบบ Curtain Wall เนี่ยบางทีเราจะพบว่าตัวตั้งเราเรียกว่า mullion ใช่ไหมครับ ตัวนอนเราเรียกว่า transom นะครับ แต่ว่า Revit ไม่เรียกแบบนั้น เรียกว่า vertical กับ horizontal ก็อาจจะต้องไปปรับนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่คุ้นเคยกับระบบของ Curtain Wall ในศัพท์เทคนิคปกตินะครับ เอาล่ะ ทีนี้เราจะทดลองเขียนกันนะครับผมจะลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ผมจะไปตัวอย่างที่สมมติผมมีโมเดลอยู่อันนึงแล้วผมจะเขียน Curtain Wall ตอนนี้ผมมี ชั้นนะครับ2 3 4นะครับถึงชั้น 5 เป็นตรงนี้ ผมต้องการเขียน Curtain Wall ปกติเนี่ยเวลาเราเขียน Curtain Wall เราเขียนตั้งแต่ชั้นเริ่มต้น แล้วก็ยาวไปถึงชั้นบนนะครับ เขียนตัวเดียวนะครับ มันจะไม่เหมือนผนังทั่วไปที่บางทีเราจะเขียนเป็นทีละ floor แล้วเราก็ copy align to select level อย่างที่เราเคยทำในการ copy wall ทั่วไปนะครับ แต่ปัญหาของ Curtain Wall ก็คือว่าถ้าเรามีการ copy ข้ามชั้นไปเนี่ย มันจะมีmullion ตัวนอนซ้อนกันอยู่นะครับในระยะเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่มัน ทำการประเมิน ปริมาณการใช้วัสดุมันจะผิดไปเพราะมันมี member ซึ่งซ้อนกันอยู่นะครับนั้นโดยปกติก็จะสร้างตั้งแต่ชั้น ล่างยืดขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดเท่าที่เราต้องการให้เปลือก Curtain Wall มันอยู่นะครับ เริ่มต้นผมจะลองเขียนที่ว่างๆก่อนที่ผมจะไปเขียนบนนี้นะครับ จะเขียนให้ดูเป็นเบื้องต้นก่อน ในที่นี้เราจะเอา storefront ที่เป็น standard เพราะมันเขียนทั้ง mullion แล้วก็ curtain panel นะครับ เราจะลองเขียนทั่วๆไป ถ้าเราสังเกตดูตอนนี้มันจะมี height นะครับ height ไปถึงชั้นไหน ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น2นะผมจะยืดไปถึงชั้น3นะครับหรือชั้น 4 ก็ได้ขึ้นไปสัก 2 ชั้นนะครับ เสร็จแล้วเวลาเราเขียนนะครับดูง่ายๆ ผมเลือกเสร็จปุ๊บ ผมก็จะ คลิกตรงนี้ เลื่อนเมาส์ไป ถ้าสังเกตดูใกล้ๆ เราจะสังเกตเห็นว่าไอตัวเส้นประที่อยู่เนี่ยนะครับ มันเหมือนมันมีไอตัว panel อยู่ ซึ่งเยื้องออกไปจากเส้นประสีฟ้า เส้นประสีฟ้าคือ center ของ Curtain Wall ส่วน panel ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือแนวกระจกนะครับ แนวกระจก นะฮะเราเขียนไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร สมมติว่าผมจะลองเขียน สักปริมาณหนึ่งแล้วคลิกไป มันจะเสีย1จุดนะครับ เพราะว่าจะเขียนต่อไป นะครับ เขียนต่อไปก็ได้นะครับ เลิกก็กด escape นะฮะ อันนี้เหมือนปกติทั่วไปแล้วได้ผนังนะครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นว่าเรามีผนังอยู่แล้วตรงมุมเนี่ยมันจะมี mullion ซ้อนกันอยู่ ซึ่งเดี๋ยวไว้ผมอธิบายในคลิปหน้าว่าเราจะแก้ปัญหาไอ้ตรง หัวมุมนี้อย่างไรนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราลองคลิกดูเลื่อนเมาส์จนกระทั่งมันเป็นเส้นประนะครับ แล้วคลิกดูสังเกตดูมันจะมีสัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปมาเนี่ย อันเนี้ยมันจะอยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอาคารนี้ด้านขวา ของในกรณีตัวอย่างนี้ผมเป็นด้านนอก ผมจะต้องคลิกตัวนี้เพื่อพลิกออกมาดูด้านนอก อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สมมติว่าด้านนอกผมอยู่ด้านขวา ผมคลิกนี้ไป นะฮะแล้วก็ไปปรับทีหลังได้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาลองดูใน 3D นิดหน่อย เรามีแผงกระจกตรงนี้นะครับ โอเค นี่คือแผงกระจกปกตินะครับ ที่เราเขียนจาก ตัว storefront standard นะครับ เราจะลองปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ผมจะลองคลิกที่นี่นะฮะ คลิกเลือกให้ได้ Curtain Wall นะครับดูที่เป็นเส้นประนะ ทีนี้เราจะลองสร้าง ปรับ ระยะของ Curtain Wall นี้ดูหน่อย มาเป็นอีกชิ้นหนึ่งนี้เมื่อเราไม่ต้องการให้มันไปยุ่งกับค่าเดิม เราก็เลือกตรง edit type นะครับ แล้วผมจะ duplicate มันมานะครับ duplicate นะ อันนี้ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น my storefront แล้วกัน อย่างนี้แล้วครับ my storefront ทีนี้เรามาดูวิธีการควบคุมนะครับตัว storefront ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สังเกตดูในนี้นะครับ เราจะมีตัวที่เขียนเป็น vertical grid กับ horizontal grid นะครับ vertical grid ก็คือ grid แนวตั้ง นะครับที่มาเล่นมันไปเกาะนะครับ แล้วก็ horizontal grid คือ grid แนวนอนนะครับ ส่วน vertical mullion กับ horizontal mullion เนี่ยก็คือ ตัวเฟรมกระจกเราจะใช้ member แบบไหนอย่างไร แล้วก็ไปตั้งค่าเอาในที่นี้ผมจะพูดเฉพาะเรื่องของการปรับระยะกันนิดหน่อยก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตดูทั้ง vertical grid แล้วก็ horizontal grid เนี่ยมันจะมี option คล้ายๆกันนะครับ อันแรกเลยก็คือสังเกตดูนะครับ เราจะมี layout layout ตอนนี้จะมีโหมดให้เราเลือกถ้าสังเกตดูนะครับ มันมีเรื่องหนึ่งคือ none none หมายความว่าไม่มีตามชื่อมาเลยนะ none ไม่มีนะครับ fixed distance คือกำหนด ระยะตายตัว ทีนี้การกำหนดระยะตายตัวหมายความว่า สมมติว่าเรากำหนดไว้เมตร20มันก็จะแบ่งเมตร20ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเหลือเศษที่ปลายนะครับ เหลือเศษที่ปลาย อันนี้หมายความว่า fixed distance นะครับ ส่วน fixed number เนี่ยคือการกำหนดว่า เราต้องการให้มีช่องเปิดกี่ช่อง ส่วนความกว้างเนี่ย ระยะเนี่ยมันไปคำนวณเราเอง เช่น สมมติเราว่าระยะตรงแผงเนี่ยเราต้องการให้มันมี จำนวน mullion แนวตั้ง ในกรณีเป็น vertical grid นะครับ สมมติว่า 5 อันแล้วก็ใส่ 5 ลงไปนะครับ นั่นหมายความว่า มันจะแบ่งเป็น 5 ช่อง โดยที่ เวลาแบ่งเนี่ยก็จะไปแบ่งลงไป ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ระยะนะครับ ส่วนถัดไปคือ maximum spacing อันนี้ก็หมายความว่าสมมติเราใส่ maximum spacing เป็นเมตร20 หมายความว่าการมันจะแบ่ง curtain wall นี่เป็นระยะเท่า ๆกัน แต่มันจะคำนวณดูว่าไม่ให้เกินเมตร20นะครับ แต่ทุกช่องเท่ากันนะครับ แต่ว่าไม่เกินเมตร20 อันนี้คือ maximum spacing minimum spacing คล้ายกัน แบ่งระยะเท่า ๆกัน แต่ไม่น้อยกว่าระยะที่เรากำหนดนะครับ ผมจะลองปล่อยเป็น maximum spacing ดูนะครับ default ตอนนี้ตั้งไว้เมตร50ผมจะลองเปลี่ยนเหลือแค่เมตรเดียว ลองสังเกตดูนะครับ เปลี่ยนแค่เมตรเดียว ส่วนระยะในแนวนอนตรงนี้เป็น2เมตร40นะครับ ระยะในแนวนอนเนี่ย ในปกติเรานึกถึง Curtain Wall จริงๆ ที่พวกเราพบเห็นในอาคารทั่วไปเนี่ยตัวนอนเนี่ยบางทีระยะมันไม่ได้แบ่งเท่ากันใช่ไหมครับอาจจะแบ่งที่ระยะสัก เมตร10เซนเส้นหนึ่งที่ระยะ 2 เมตร60 อีกเส้นหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ากรณีของ Revit เนี่ยมันจะทำได้เพียงระยะแบ่งเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราจะต้องไป modify เพิ่มเติม ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนี้ในคลิปถัดไปนะครับเราจะลองเปลี่ยนง่ายๆตรงนี้ก่อน สมมติว่าผมเปลี่ยนเหลือ 2 เมตร โอเค สมมุตินะครับ แล้วก็โอเคไปนะฮะ อ๋ออีกตัวที่ผมลืมอธิบาย adjust for mullion size นะครับ คือโดยปกติเนี่ย การที่เราใส่ระยะเช่นกรณีตัวอย่างใส่ไปเมตรหนึ่งนะครับ หมายความว่าถ้าเราติ๊กตรง adjust for mullion size หมายความว่าส่วนที่เป็น panel เนี่ยมันจะกว้างเมตรหนึ่ง แล้วก็เป็น mullion นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ติ๊กตรง adjust mullion size เนี่ย หมายความว่าระหว่าง center ของ mullion แนวตัวตั้งกับ center mullion ตัวตั้งเนี่ยกว้างเมตรหนึ่งนะครับ ส่วนขนาดมันจะเท่าไหร่ไม่รู้ panel ก็จะลดลงไปตามขนาดของ mullion ที่เกาะอยู่นะครับ อันนี้เราก็เลือกได้ ผมจะทำแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค จะเห็นว่ามันปรับ เห็นไหมมันปรับ แต่อันนี้ไม่ปรับนะครับ เพราะว่าอันนี้ถ้าเราคลิกดูอันนี้ใช้ My Storefront ที่ผมเพิ่งทำอันนี้ยังเป็นตัวเดิมนะครับ ตัว Original เดิมนะฮะ ถ้าเราไปทำ Curtain Wall ติดกับอาคารนะครับ ผมจะลบอันนี้ทิ้งไปนะครับ คราวนี้ผมจะไปเขียนที่ตัวอาคาร ในนี้นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูโมเดลง่ายๆเนี่ยผมจะต้องการเขียนให้มันจากชั้น2เนี่ยขึ้นไปจนถึงชั้น 5 นะครับ โอเค วิธีการผมไปที่ชั้น 2 นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะวาด <coughs> อันนี้ขอบพื้นอยู่นี่นะครับ ขอบพื้นอยู่ตรงนี้นะฮะขอบพื้นอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรานึกง่ายๆอย่างนี้ครับ เวลาที่เราเขียน Curtain Wall จริงๆอ่ะ Curtain Wall มันไม่ได้ ติดอยู่กับขอบพื้นเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราผมจะลองทำให้ดูนิดนึงก่อนนะครับสังเกตดูนะครับ ในเนี้ย location line เนี่ย default ของตัวอันนี้ผมจะใช้ my storefront เลย default ของตัว Revit เนี่ย location line เนี่ยจะเป็น wall center line อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ในความเป็นจริงเวลาเราเขียนพวก curtain wall เนี่ยสมมติว่านี่เป็นขอบพื้นนะครับ curtain wall เนี่ยมันจะห่างออกมา โดยมาตรฐานก็จะประมาณ 10 เซน 12 เซนถึง 15 เซนอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่ามันมีแต่ wall center line นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็จะอาศัยตัว wall offset มาช่วยนะครับ ทีนี้ถ้าคำนวณค่า offset เป็นเท่าไหร่นะครับ default ของตัว mullion ใน Revit เนี่ยมันอยู่ที่ 15 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานับจากขอบพื้นไปจนถึง center เนี่ย นะครับ เราต้องการ gap ประมาณ 10 เซนพอเลขกลมๆก่อนนะ10 เซนนะครับ ในขณะเดียวกันครึ่งหนึ่งของวงกบเนี่ยเมื่อวงกบตัว mullion มันขนาด 15 เซนครึ่งมันคือ 75 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ตัว Curtain Wall นี่มันห่างจากขอบพื้นไปเป็น 10 เซนหมายความว่าเรา ต้องเอา 10 เซนไปบวกกับ 7 เซนครึ่ง ในที่นี้ก็คือ 175 มิลนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ 175 โอเค เสร็จแล้วเราก็คลิกไปนะครับเคาะ space bar อยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็คลิกที่นี่ แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ แล้วก็ผมจะเขียนสัก 3 ด้านแล้วกัน เอาแค่นี้ก่อน ครับ แล้วก็ escape ไป ทีนี้เวลาเขียนนี้เสร็จนะครับ ไอ้ตรงมุมก็ยังมีรอยต่อแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปซ่อมกันคราวหน้า ลองไปดูใน 3D นิดหนึ่ง เราจะได้แผง Curtain Wall นะฮะ ถ้าเราดูใกล้ๆ เรามีแผง Curtain Wall ซึ่งมีระยะตรงนี้ห่างจากขอบพื้น 10 เซน ดูในแปลนอาจจะเห็นชัด นะครับ ดูนะฮะ เรามีระยะตรงนี้ 10 เซน ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้ <coughs> ถ้าจะลองให้ดูระยะนิดหน่อยพอเป็นไอเดียนะครับ นี่ก็ขอบพื้นนะ ผมจะลองวัดระยะให้ดูง่ายๆ จากตรงนี้ถึงตรงนี้เห็นไหมฮะ ได้ระยะ 10 เซน จากตรงนี้ไปถึง center 175 นะครับ ทีนี้มาดูใน 3D นิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้แผง Curtain Wall แบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ตอนนี้มันพอดีเพราะว่าเพลิน floor to floor ผมมันคือ 4 เมตร ผมแบ่ง vertical grid อยู่ที่ 2 เมตร มันก็จะไปจบที่นี่พอดีนะครับ แต่ทีนี้ ในกรณีที่เราจะเห็นว่ามันขึ้นไปถึงชั้นบนสุดนะครับ แต่จริงๆ ในความเป็นจริง Curtain Wall เนี่ยมันมักจะเลยขึ้นไปในหุ้มอาคารก็จะเลยไปถึงส่วนที่เป็น parapet นะครับถ้าเราต้องการให้ Curtain Wall มันสุดเข้าไปข้างบน เพราะฉะนั้นค่าที่เราปรับแต่งนะครับ ผมจะลองคลิกตรงนี้ให้ดู Curtain Wall ชิ้นนี้นะครับ ผมเลือกให้ได้ Curtain Wall โอเค ค่าที่เราจะใช้คือตัวนี้ครับ ตอนนี้เรามีอยู่จาก level 2 ไปจนถึงชั้น 5 ในกรณี level 5 นะครับ แล้วมันมี top offset อยู่ สมมติว่าผมต้องการให้ top offset นี่มันสูงขึ้นไปอีกประมาณสักเมตร50นะครับ โอเค สมมติผมใส่1,500นะครับ apply จะสังเกตเห็นว่ามันยืดขึ้นมานะครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนแผง parapet กั้นอยู่ชั้นบนนะครับ เราก็จะทำแบบนี้จนครบรอบด้าน เราก็จะได้ลักษณะที่เป็นแผง Curtain Wall เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สังเกตตอนนี้ผมใช้ระยะ 2 เมตรเท่ากันนะครับ แต่บางคนอาจจะบอกว่าระยะจริงๆ ต้องการมีเส้นนี้มีเส้นนี้อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน บางคนก็เลยใช้วิธี ทำให้ Curtain Wall ตัวนี้มันอยู่ที่ระยะ 4 เมตร นะครับ เท่าชั้นหรือระยะเท่า floor to floor ส่วน mullion ตัวนอนระหว่างชั้นเนี่ยเราจะไปทำเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ ก็ใช้วิธีนั้นก็ได้ ผมจะลองง่ายๆ ผมจะเปลี่ยนอันนี้นะครับ ตัว my storefront ผมจะ edit type มัน แล้วผมเปลี่ยนจาก 2 เมตรเป็น 4 เมตร สังเกตดูนะครับ แล้วก็โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมจะมีมัลเลียนตัวนอนแค่ระดับที่ชั้นพื้นนะครับ แล้วก็ ระดับเดียวกับแนวพื้น แล้วก็ตอนระหว่างชั้นไม่มีเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ตัวนอนเพิ่มกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดวิธีการนี้ในคลิปถัดไปนะครับ Curtain Wall จริงๆ จะเขียนเป็นเส้นโค้งก็ได้นะครับ ผมลืมอธิบายไปนิดหนึ่งนะฮะ ตอนที่เราวาด Curtain Wall ผมจะลองทำให้ดูนิดหนึ่ง ผมจะไปที่แปลน ครับ ไป ชั้น 2 นี่ก็ได้ไม่เป็นไรผมจะลองเขียนแถวๆนี้ว่างๆนะครับ ผมเลือก Curtain Wall นะครับ ผมใช้ My Storefront เนี่ยนะ แล้วเลือกเครื่องมือการเขียนในที่นี้ผมอาจจะเลือกเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งธรรมดานะฮะ ซึ่งใน Release หลังเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าตั้งแต่ 2020 อ่ะ มันเขียนเป็นวงรีได้ด้วยนะ เขียนเป็นวงรีได้นะครับ ผมจะลองเขียนง่ายๆเป็นเส้นโค้งธรรมดาก่อนละกันคลิกนี่ไปถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ดัดให้มันโค้งนิดหน่อย โอเค แล้วก็เขียนแบบนี้เห็นไหมฮะ มันก็ได้เป็นแนวเส้นโค้ง ผมจะลองไปดูใน 3D นิดนึง คงพอมองเห็นไอเดีย นะครับ เขียนได้เป็นเส้นโค้งนะครับ โอเค Curtain Wall พวกนี้นะครับ ยังคงทำ คล้ายๆ Wall Profile ได้เหมือนกันนะ ผมจะลองทำให้ดู ผมคลิกที่ Curtain Wall นะครับ แล้วเลือก Edit Profile เหมือนตอนที่เราทำ Wall ถ้าพอจำได้ เราจะสังเกตเห็นเราได้เส้นสีชมพูนะ เส้นสีชมพูตรงนี้ก็จะเป็นเส้นซึ่งล้อไปตามกรอบของ Curtain Wall ที่เราสร้างขึ้น สมมติผมจะลองเปลี่ยน แนวเส้นข้างบนดูนิดหน่อยนะครับ ผมจะลองดูอย่างนี้นะฮะ จริงๆเราสวิตช์ไปที่รูปด้านก็ได้ ถ้าเราเขียนได้ง่ายนะครับ เพื่อให้เราดูง่ายขึ้น เสร็จแล้วผมจะลองเขียนดูนิดหน่อย เช่น ผมจะแก้ไขโปรไฟล์ ขึ้นไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้ สมมุตินะครับ ประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วผมก็ จึง extend ตรงนี้นะครับ จึง extend ตรงนี้ งั้นตอนนี้ profile ผมเป็นรูปอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ finish ไป จะเห็นว่าตอนนี้มันก็มี curtain wall นะครับ โอเค ดูใน 3D นิดหนึ่ง เพราะนั้นมันก็จะมี ลักษณะที่เป็นเส้น ส่วนไอ้ตัวนอนจะมีกี่อัน เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่า default ตอนนี้มันอยู่ที่ 4 เมตร ถึงจะมีเส้นตัวนอนโดย default 1 อัน นะครับ เดี๋ยวจากรูปอันเนี้ยเราสามารถที่จะไป สร้าง ตัวมัลเลียนตัวนอนเพิ่มขึ้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำ ในคลิปหน้ากันนะครับ โอเค ก็คงพอมองเห็นไอเดียของการทำ Curtain Wall ในเบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีก่อนนะครับ